ข่าวเดือดคนข้างข่าวนี้ไปที่จังหวัดแพร่นะครับช่างซ่อมหลังคาไปปีนหลังคาครับไม่ยอมลงมาเพราะอะไรฮะ เมียหนีครับเมียหนีออกจากบ้านไม่พอใจไปกินเหล้าไปกินเหล้าก็เลยปีนหลังคาเลยยังไงยังไงก็ไม่ลงถ้าหากว่าเมียไม่กลับว่าอย่างนั้นเอาดูภาพกันนี่นะครับเมื่อตอนประมาณสักบ่ายสองเศษของวันที่19ก็คือเมื่อวานนี้ ทางตำรวจนะครับและก็หน่วยกู้ภัยได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุชายเมาเหล้าและก็คลุ้มคลั่งปีนไปอยู่บนหลังคาบ้าน บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่บ้านทุ่งกวาวซอย2ตำบลทุ่งกวาวเมืองแพร่นั่นแหละเขาก็เลยประสานเนี่ยฮะอ้าวผู้ใหญ่บ้านไปดูสิหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบสินี่นะครับแล้วก็ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่เขาก็ไปกันไประงับเหตุในที่เกิดเหตุนะฮะไปเจอนั่นฮะอยู่บนหลังคาโน่นชื่อว่าคุณสุรชัยหรือช่างเอกเนี่ยอายุ49 ปีอาชีพเนี่ยเป็นช่างซ่อมหลังคานั่นแหละว่าอย่างนั้นนี่เมื่อวานนี้ฝนก็ตกลงมาด้วยนี่นะครับหน่วยกู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่ก็ไปเกลี้ยกล่อมนี่นะฮะแต่ว่าคนก่อเหตุอยู่ในอาการเมาฮะและก็คลุ้มคลั่งนอกจากจะนั่งนะฮะยังเดินไปบนหลังคานั่นแหละซึ่งก็เป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่าสูงนะและก็มีการฉีกแผ่นสังกะสีของหลังคาจนเป็นรูโหว่ก็มีโดยผู้ก่อเหตุก็ได้ตะโกนร้องหาภรรยาชื่อว่าน้องบีนี่ซึ่งเขาบอกว่าหนีออกจากบ้านไปและก็เจ้าตัวก็ยืนยันว่าบอกว่าจะไม่ยอมลงมาอย่างเด็ดขาดนะครับจนกว่าภรรยาเนี่ยจะกลับมาพูดคุยด้วยทีนี้สอบถามลูกสาวของผู้ก่อเหตุนะอายุ 21 ปีลูกสาวเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อทะเลาะกับแฟนก็คือนางสาวบีนั่นแหละก่อนที่นางสาวบีเนี่ยจะหนีออกจากบ้านไปในช่วงเวลา 5 ทุ่มพอตื่นเช้ามาอ้าวพ่อไม่เห็นเมียไม่เห็นแฟนอ้าวกินเหล้าครับกินเหล้าพอเมาปั๊บเนี่ยก็เผลอเลยเผลอนั่งเสียใจกระทั่งช่วงบ่ายนี่แอบปีนขึ้นไปบนหลังคาเลยเนื่องจากว่าเป็นช่างซ่อมหลังคารู้ที่ขึ้นรู้ที่ลงว่าอย่างนั้นเถอะไปนั่งอยู่บนนั้นแหละนี่นะครับทีนี้ลูกบอกว่าที่ผ่านมาพ่อมักจะมีอาการเช่นนี้ทุกครั้งที่นางสาวบีนี่หนีไปบรรดาญาติก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี่บอกว่านายสุรชัยและก็นางสาวบีเนี่ยฮะมีปากเสียงกันทะเลาะกันเป็นประจำเลยที่ผ่านมาบางครั้งอ้าวฝ่ายชายก็ทำร้ายฝ่ายหญิงนะครับจนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยบางทีก็อยู่ไม่ไหวต้องหนีออกไปอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ไปแจ้งความไว้ทำให้ผู้เป็นฝ่ายชายไม่สามารถที่จะตามไปง้อฝ่ายหญิงได้ว่าอย่างนั้นเถอะก็พยายามพอกลับมาอยู่ด้วยกันเอาเมาอีกเมาทะเลาะกันอีกเอาทำร้ายฝ่ายหญิงอีกซึ่งครั้งบอกว่าครั้งนี้นะครับเขาเสียใจมากที่ภรรยาหนีออกจากบ้านไปนะครับและก็น้อยใจที่ถูกแม่ของตัวเองว่ากล่าวตักเตือนก็น้อยใจด้วย ตำรวจและก็ญาติหน่วยกู้ภัยก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะฮะ อยากจะให้เนี่ยผู้ก่อเหตุลงมาจากหลังคาหน่อยนะครับ2 ชั่วโมงผ่านไปก็ไม่เป็นผลฮะนายสุรชัยยังคงยืนกรานเลยบอกว่าจะรอนางสาวบีบอกให้ทุกคนกลับไปนะครับผมจะลงมาเองเมื่อเมียผมนี่กลับมานะครับทีนี้เขาก็อยู่ซุ่มๆดูนะก็จะประเมินกันว่าอาจจะทำยังไงดีกันต่อไปว่าอย่างนั้น เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ลงมานะครับป่านนี้ลงมายังก็ยังไม่รู้
ค่ะ อืม
ครับ